ก็ขอกราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเซียนเหลานะครับวันนี้เซียนเหลาจะมาวิเคราะห์ผลบอลนะครับพร้อมแจกทีเด็ดบอลนะครับไปในคลิปนะครับ ลาลิก้าสเปนนัดที่ยี่สิบสี่นะครับ แอตเลติโก้มาดริดนะครับพบกับเลบันเต้นะครับ อ่าคู่นี้จะเตะกันในเวลาตีหนึ่งตรงนะครับของค่ำคืนนี้นะครับ ทางเจ้าบ้านนะครับแอตเลติโก้มาดริดนะครับผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับแม้ว่าฟอร์มในฤดูกาลนี้นะครับ จะยังดูต่ำกว่ามาตรฐานของพวกเขาอยู่เยอะนะครับ แต่ช่วงหลังนะครับแอตเลติโก้มาดริดนะครับเองฟอร์มพวกเขานะครับก็เริ่มที่จะดูกระเตื้องนะครับขึ้นมาบ้างแล้วนะครับเหมือนกันเพราะโดยเฉพาะกันกับเกมในลีกในบ้านนะครับ สามเกมหลังสุดนะครับพวกเขาชนะรวดมาได้ทุกนัดนะครับขณะที่ทีมเยือนนะครับเลบันเต้นะครับผลงานโดยภาพรวมนะครับ ในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูป้อแป้นะครับ หนักนะครับมาอย่างต่อเนื่องอยู่ตามทรงของทีมบ๊วยนะครับเพราะเกมในลีกลงเล่นมาแล้วยี่สิบสามนัดนะครับ เป็นการชนะหนึ่งเสมอแปดและแพ้ถึงสี่เกมด้วยกันนะครับ และเกมนี้นะครับเลบันเต้เองนะครับพวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านนะครับที่ ฟอร์มภาพรวมนะครับในฤดูกาลนี้นะครับอาจจะยังค่อนข้างดูต่ำกว่ามาตรฐานของตัวเองด้วยก็ตามทีนะครับ <coughs> แต่ถ้าเทียบกันดูจากทั้งในเรื่องของฟอร์มนะครับในลีกช่วงหลังและศักยภาพทีมภาพรวมนะครับมาตรฐานของตัวเองขออภัยนะครับของสองทีมนี้กันดูนะครับ <coughs> มองว่านะครับ เจ้าบ้านอย่างแอตเลติโก้มาดริดนะครับ เองพวกเขานะครับก็ยังดูมีทรงกว่านะครับและดูคาดหวังได้มากกว่านะครับทางด้านทีมบ๊วยของลีกนะครับ ที่ศักยภาพทีมนะครับดูเป็นรองและ เกมในฤดูกาลนี้ลงเล่นมาแล้วยี่สิบสามนัดนะครับและเก็บชัยไม่ได้เพียงแค่ เกมเดียวเท่านั้นนะครับอยู่เยอะในทุกๆมุมนะครับทำให้เกมนี้นะครับ เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเจ้าบ้านนะครับแอตเลติโก้มาดริดนะครับจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเก็บสามแต้มนะครับด้วยสกอร์ที่ขาดได้ในเกมนี้นะครับ มองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่านะครับเกมนี้เห็นควรเลือกเชียร์นะครับแอตเลติโก้มาดริดนะครับ เหมาะสมกว่านะครับ ก็ขอฝากเลือกเชียร์ด้วยนะครับตามนี้นะครับแอตเลติโก้มาดริดนะครับ แม้ว่านะครับฤดูกาลนี้นะครับยัง ผลงานยังดูต่ำกว่ามาตรฐานชื่อชั้นของตัวเองนะครับอยู่พอสมควรแต่เกมนี้นะครับจะได้เปิดบ้านเจอกับ บ๊วยของลีกนะครับ ที่ศักยภาพทีมนะครับภาพรวมดูเป็นรองและอาการยังดูป้อแป้นะครับมาอย่างต่อเนื่องอยู่ตามทรงของทีมบ๊วย มองว่านะครับก็ไม่น่าจะถึงกับ ดูเป็นงานที่ยากเท่าไหร่นักนะครับที่จะลุ้นให้เกมนี้นะครับแอตเลติโก้มาดริดที่ยังดู ดีกว่านะครับและดูเหนือกว่าอยู่ในทุกๆมุมนะครับจะเปิดบ้านนะครับ เก็บสามแต้มด้วยสกอร์ที่ขาดได้นะครับ อ่าก็ขอฝากไปด้วยนะครับแอตเลติโก้มาดริดนะครับตามหมีแล้วนั่นเองนะครับ ชนะแน่นอนนะครับค่ำคืนนี้นะครับเซียนเหลาฟันธงเลยนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe นะครับให้ช่องเซียนเหลาด้วยนะครับขอบคุณครับ